ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สะกดสายตา ยูนา นางแบบสายปั่นหุ่นสุดเอ็กซ์แดนกิมจิ ภาพ พาไปรู้จักกับยูนานางแบบสาวหุ่นสุดเอ็กซ์ของเกาหลีใต้ ที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว บวกกับรูปร่างที่สวยงามราวกับรูปปั้นเลยทีเดียวสำหรับสาวยูนา เธอมีอาชีพหลักคือนางแบบชุดว่ายน้ำที่เธอเซ็นสัญญากับเซนตี้แบรนด์ดังแดนกิมจิจนเรียกได้ว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ยอดขายพุ่งกระฉูด นอกจากนี้เธอยังถือเป็นนางฟ้าสายสุขภาพคนหนึ่งอีกด้วยเพราะจากอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอโกโชลิเวีย ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 8.6 หมื่นคนนั้นจะเห็นได้ว่ายูนาเข้าฟิตเนสและหาเรื่องเสียเหงื่ออยู่เป็นประจำโดยเฉพาะการปั่นจักรยานที่เธอชื่นชอบมากเป็นพิเศษ รวมไปถึงงานวิ่งและว่ายน้ำซึ่งจากไลฟ์สไตล์ดังกล่าว จะพูดว่าเธอเป็นคนที่ออกกำลังกายทุกวันก็ว่าได้ใครอยากติดตามผลงานของเธอก็ตามไป follow IG หรือเลือกชมสินค้าที่เธอเป็นแบบที่ sentimall.com ได้เลย ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติด